เรซูเม่เธอก็ทำมาดีนะ ทักษะการทำงานก็ใช้ได้เลย แต่ว่าทำไมถึงพาอีกคนมาด้วยล่ะ
โอ๊ย ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ พอดีคนนี้เขาเป็นเพื่อนสนิทฉันเองอะค่ะ แล้วตอนนี้เขาก็ยังไม่มีงานทำด้วยอะ ประสบการณ์การทำงานก็ยังไม่มี ฉันก็เลยอยากจะให้เขาเนี่ยมาหาประสบการณ์การทำงานที่นี่อะค่ะ ยังไงช่วยรับเขาไว้อีกคนนึงได้ไหมคะ เงินเดือนน้อยแค่ไหนก็ได้ค่ะ
โอเค ก็ได้ งั้นฉันรับเพื่อนเธอเข้าทำงานด้วย
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยค่ะผู้จัดการ ขอบคุณนะคะ
ขอขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร พอดีบริษัทฉันเนี่ยต้องการพนักงานเพิ่มอยู่พอดี เดี๋ยวเธอสองคนเนี่ยไปกรอกเอกสารที่ฝ่ายบุคคลได้เลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฉันบอกแกแล้ว
รอฉันเลิกงานก่อนสิ แล้วเดี๋ยวเจอกัน วันนี้เงินเดือนฉันออกด้วย เดี๋ยวเลี้ยงเอง
จะทำไปทำไมงาน น่าเบื่อจะตาย อีกอย่างนะ ตั้งแต่ฉันทำงานที่เนี่ย ไม่มีใครกล้าว่าฉันสักคน <laughs> เอ้ย แค่นี้ก่อนนะผู้จัดการมา อ่ะ สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีเบล เออ นี่
เอ่อผู้จัดการคะ คือฉันมีเรื่องสงสัยอะค่ะ ตรงหัวข้อตรงเนี้ยค่ะ ผู้จัดการต้องการให้เปลี่ยนไหมคะ
เธอก็ดูที่ product นะ ถ้า product เนี่ยเข้ากับตรงนี้แล้วเนี่ย เธอก็แค่ปรับ นี่ แอร์เบล ฉันมีโปรเจกต์ใหม่มาให้ทำด้วย เธอสองคนเนี่ยเป็นพนักงานใหม่ด้วย ฉันอยากให้ลองฝึกฝนนะ แล้วถ้าโปรเจกต์นี้เสร็จเมื่อไหร่เนี่ย ฉันมีโบนัสให้
ฉันทำเองค่ะ พอดีว่าฉันต้องการใช้เงินอยู่พอดี
แล้วแอร์ล่ะ ไม่อยากคว้าโอกาสนี้ไว้หรอ
ไม่เป็นไรเลยค่ะผู้จัดการ เบลเขาเพื่อนรักแอร์ค่ะ ให้เขาทำเถอะ ช่วงนี้เขายิ่งเดือดร้อนเรื่องเงินอยู่ด้วย
ฝากด้วยนะ
ค่ะ ผู้จัดการคะ เบลเนี่ยเพิ่งมาทำงานใหม่ แต่ให้เบลทำงานยากขนาดนี้แล้วเหรอคะ และอีกอย่างเนี่ยลูกค้าก็อยู่ตั้งไกลอ่ะ แบบนี้เบลไม่ทำดีกว่าค่ะ
หมายความว่ายังไง
เบล ขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะคะผู้จัดการ งั้นเดี๋ยวงานเนี้ยฉันขอรับไปทำเองค่ะ รับรองว่าฉันจะตั้งใจทำอย่างสุดฝีมือเลยค่ะ
ได้สิ งั้นงานเนี้ยเธอเอาไปรับผิดชอบกันแล้วกัน
ค่ะ
ส่วนเบล ครั้งหน้าเนี่ยอย่าทำแบบนี้อีก
ถ้ายังเจอลูกค้าแบบนี้อยู่เนี่ย ยังไงเบลก็ไม่ทำค่ะ
เบล พอได้แล้ว ไปเร็ว
ก็แกคิดดูสิ ฉันเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่แต่ฉันทำงานยาก
แกไล่ออกทำไมเนี่ยฮะฉันอุตส่าห์ฝากใจเข้าไปทำงานนะ
งานนี้เนี่ยเธอทำได้ดีมากเลยนะ เดี๋ยวเรื่องโบนัสเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการให้
ขอบคุณมากเลยค่ะผู้จัดการ ค่ะ ฮัลโหลค่ะแม่ อุ้ยสิ้นเดือนหนูได้โบนัสด้วยนะหนูโอนให้แม่ค่ะ
ผู้จัดการคะเบลขอลาออกค่ะ
เพราะอะไร
ก็เพราะว่าผู้จัดการลำเอียงไงคะ
ฉันลำเอียงยังไงไหนลองพูดมาสิ
ก็
เอ่อ ผู้จัดการเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่ ช่วยดูแลงานนี้ฉันหน่อยนะ
ได้ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องนะคะเบลกับแอร์เนี่ยเราเข้ามาทำงานพร้อมกันแต่ทำไมแอร์ถึงผ่านโปรแค่คนเดียวอะคะแล้วเบลถึงไม่ผ่านอะแถมเงินเดือนเราสองคนยังต่างกันอีกอะแบบเนี้ยไม่เรียกว่าลำเอียงเรียกว่าอะไรล่ะคะ
เพราะเรื่องนี้ใช่ไหมถึงบอกว่าฉันลำเอียง แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหม
มีค่ะก็โปรเจกต์กันเมื่อกี้ผู้จัดการให้แอร์ไปทำอะแล้วเบลเหรอคะแบบเนี้ยแอร์เขาก็ได้โบนัสแค่คนเดียวอะ
โอเค งั้นฉันขอพูดอะไรหน่อยนะ ระหว่างที่แอร์เขาตั้งใจทำงานและก็เรียนรู้สินค้าต่างๆที่เข้ามาใหม่ในบริษัท เธอเนี่ยทำอะไรอยู่ เล่นแต่โทรศัพท์เลิกงานก็ไปเที่ยวจนดึก แถมบางวันเนี่ยก็มาทำงานสายบางวันก็ไม่มาทำงานอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าเธอแกล้งลาป่วย
อะแต่ว่าฉัน
อย่าเพิ่งพูดแทรกฉันยังพูดไม่จบเธอเนี่ยชอบหลับในเวลางาน ไม่ตั้งใจทำงานให้เสร็จแถมยังชอบเล่นโทรศัพท์เข้าโซเชียลไปวันๆแอร์เขาทำอะไร เขาตากแดดออกเดินทางไปหาลูกค้าไกลๆส่วนเธอเนี่ยทำอะไรบ้าง และนี่แหละเป็นความต่างที่ฉันเห็นได้ชัดจากเธอสองคนและแบบนี้ยังเห็นว่าฉันลำเอียงอยู่ไหม ส่วนโปรเจกต์งานครั้งก่อนที่เธอแย่งไปทำคนเดียวเนี่ย เธอก็ทำไม่สำเร็จทีเนี้ยยังหาว่าฉันลำเอียงไม่เอางานให้เธอทำอีกไหม เงินเดือนยังไม่ออกเธอก็ plan แล้วว่าจะไปเที่ยวไหน ส่วนแอร์เนี่ยเขาจะได้เงินโบนัสเขาก็วางแผนแล้วว่าจะโอนเงินให้แม่เขาทันที แต่มันก็จริงที่เงินเดือนเป็นเงินของเธอเธอใช้อะไรก็ได้ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันได้เห็นความต่างของเธอสองคนว่าแอร์เนี่ยเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานและความกตัญญูมากกว่าตัวเธอ
ผู้จัดการคะ เบลเข้าใจแล้วค่ะ เบลขอโทษนะคะ
จำไว้นะ คนอื่นเขาเก่งได้เนี่ยเธอก็เก่งได้เหมือนกันและนี่แหละคือเหตุผลที่ฉันยังให้โอกาสเธอมาโดยตลอด ฟังคำนี้ไว้ให้ดีๆนะ คนเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นได้เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนกลุ่มคนที่ตัวเองคบก่อน เพราะถ้าเธอคบคนแบบไหนเนี่ยเธอก็จะเป็นคนแบบนั้น เธอต้องหัดเปลี่ยนมุมมองซะบ้างหัดเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้เยอะๆแล้วฉันเชื่อว่าเธอทำได้เบล
ค่ะผู้จัดการเบลจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ดีมากเวลาเธอไปทำงานที่ไหนเนี่ย จะได้ไม่โดนไล่ออกอีก
โอ๊ยผู้จัดการชอบแซวอ่ะ <laughs> แต่ว่าเวลาผู้จัดการจริงจังเนี่ย หล่อมากเลยนะคะ หนูเขินเลยอะ <laughs> ว่าแต่ผู้จัดการมีแฟนยังอะคะพอจะเปิดหัวใจให้เบลได้ไหมอะ
มาเรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ย แต่ก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะฉันมีแฟนแล้ว
อะ
อ้าวแฟนฉันมาพอดีเลย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไปได้กัน ไปเป็นแฟนกันได้ไงคะเนี่ย
เธอจะไปรู้อะไรล่ะ เรื่องในบริษัทเนี่ยเธอไม่เคยสนใจเลย
โห ผู้จัดการน่ะนี่หนูก็เสียใจนะคะ
ไปทำงานไป
แหมแต่ไงก็ฝากดูแลเพื่อนหนูด้วยนะคะเพื่อนหนูน่ารัก